ติดก็จะทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้ากันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า นุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากตะไคร้ จะบ้าหรือไร คนผีทะเล สมัยนิยมแล้วยัง ไม่เกะกะก็ทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ จบแล้ว
<laughs>